พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผม ชัยชนะอิงคะวัตในช่วงเช้านะครับ ท่านฟังครับใน รอบสัปดาห์นี้ก็คงจะมีบทวิเคราะห์ในเรื่องของสหรัฐอเมริกานะครับถึงแม้ว่า เรื่องของการที่เราใช้ทับศัพท์ ของอเมริกันว่า government shutdown ผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไรอเมริกา ได้ได้หรือเสียอย่างไรนะครับเรื่องพวกนี้คงต้องต้องดูกัน ลองไปดูนะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไง ก็ท้ายสุดประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ ลงนาม ก็เป็นธรรมดานะครับในกระบวนการเพราะว่าประธานาธิบดีจะลงนามในร่างกฎหมายทุกฉบับนะครับ ในเมื่อลงนามในกฎหมายงบประมาณแล้วก็ ผลบังคับใช้ทันทีซึ่งขณะที่ รายงานแล้วก็วิเคราะห์ให้ท่านฟังได้ทราบตอนนี้ก็เดินหน้าไปแล้วแต่ว่า อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรจะมีสภาวะที่ เชื่อมโยงกับ ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจของอเมริกาอย่างไรนะครับ วุฒิสภาสหรัฐ ซึ่งพรรคเดโมแครตครองเสียงข้างมาก ก็ลงมตินะครับคะแนนทั้งหมดก็แปดสิบเอ็ดต่อสิบแปดเสียง วุฒิสภามีร้อยเสียงนะครับก็ค่อนข้าง ได้คะแนนเยอะพอสมควรในขณะที่สภาผู้แทนราษฎร รีพับลิกันก็ยอมอ่อนข้อให้นะครับก็ลงมติด้วยคะแนน สองร้อยแปดสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทั้งหมดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกันก็สี่ร้อยสามสิบห้าคนนะครับ มติดังกล่าวก็ มีการให้ปรับเพดานหนี้ นะฮะทั้งหมดก็ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านอเมริกันดอลลาร์ ก็จำนวนมากโขอยู่นะครับโดยมีการขยายอำนาจการกู้ยืมของรัฐบาล รายการนี้จะขยายไปจนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ในปีหน้า นะครับซึ่งก็เหมือนกับมีเงื่อนไข ที่วางไว้แล้วก็จะให้งบประมาณ แก่หน่วยงานของรัฐไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคม สิบห้ามกราคมเพื่อให้หน่วยงานต่างๆสามารถเปิดทำการได้ปกติ ก็ลูกจ้างของ ของ อเมริกาที่กินเงินเดือนของ รัฐบาลกลางทั้งหมดก็หลายแสนคน ตามข่าวบอกประมาณ เจ็ดแสน กว่า ก็สามารถกลับก็ทำงานได้นะครับ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย สมาชิกสภาคองเกรสก็คงต้องเจรจาต่อ ในเรื่องตัด ลดงบประมาณ ก็มีข้อตกลงนะครับแก้ปัญหาชั่วคราวเท่านั้น แต่ก็ยังไม่ใช่เป็นเรื่องถาวร โฆษกทำเนียบขาว ท่านผู้นี้ชื่อเจคาร์นีนะครับ ก็ บอกว่าโอบามาจะ ยังยืนยันนะครับในการนำเสนอทางที่สมดุลในการเจรจาเรื่องงบประมาณต่อไป ก็มีหลายเรื่องที่ทางฝ่าย ริพับลิกันซึ่งโดยเฉพาะหัว รุนแรงหรือฝ่ายขวาสุดๆของ ริพับลิกัน ก็คือกลุ่ม Tea Party วันนี้ก็ยอมอ่อนข้อไปหน่อยนะครับแต่จะมีกระบวนการที่ จัดการกับบารักโอบามาอย่างไรอันนี้เราก็ต้องดูกันไปนะครับ ก็ โอบามาก็ไปพูดนะครับวันนี้เป็น หน้าที่ของประธานาธิบดีเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชน ก็มีการเรียกร้องให้ นักการเมืองละทิ้งการเป็นปฏิปักษ์ ต่อกันนะครับพูดง่ายๆว่าขอให้สองสภา หมายถึงว่าขออภัยนะครับสองพรรคการเมืองเนี่ยเขาร่วมร่วมกัน มีการออกมาบอกกับชาวอเมริกันบอกว่า ชาวอเมริกันก็เบื่อหน่ายการทำงานของสภา ซึ่งตรงนี้จะมีบทเรียนสั่งสอนหรือไม่นะครับ หมายถึงภาคประชาชนจะสั่งสอน การเมืองของอเมริกันหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องไปดูการเลือกตั้ง กลางเทอม กลางเทอมก็อีก ปีหน้านะครับประมาณเดือนพฤศจิกายนก็อีกหนึ่งปี ซึ่งก็คง ต้องมีการพูดจากันสื่อต่างๆของอเมริกันก็ออกมานะครับวิพากษ์วิจารณ์ มีการล้อเลียนในเรื่องต่างๆแต่ว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ มีการเรียกร้องให้สภาคองเกรสร่วมแก้ไขกฎหมายปฏิรูป ผู้อพยพเข้าเมืองอันนี้ก็เป็นอีกอีกกฎหมายหนึ่งนะครับที่ทางพรรค ริพับลิกันก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยพอใจนอกเหนือจากเรื่องโอบามาแคร์หรือกฎหมายประกันสุขภาพ นอกนั้นก็มี เรื่องของ กฎหมายเรื่องการเกษตรโครงการสแตมอาหาร ที่ อเมริกันเขาเรียก food stamp นะครับ food stamp ก็คือจะมีการแจกสแตมให้กับคนที่ ที่ตกงานรายได้น้อยนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องหนึ่งคือแจกเป็นสแตมเลยแต่สแตมนั้นจะ ใช้ได้ในการ จ่ายค่าอาหารเท่านั้นนะครับไปใช้อย่างอื่นคงไม่ได้ หลังจากที่ อเมริกันประกาศเดินหน้า ในเรื่องในเรื่อง รัฐบาลที่ว่าเนี่ยครับเปิด เปิดการทำงานต่อไปเนี่ย ทางที่แสดงความยินดี ก็คือคงจะเป็นประเทศจีนนะครับเพราะจีนถืออเมริกันดอลลาร์ ไว้เยอะนะครับ ทางจีนก็ออกมาให้ความเห็นนะครับบอกว่าในฐานะที่สหรัฐเป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ก็ถือว่าได้แก้ปัญหาเพื่อประโยชน์ของชาติ เรียบร้อยแล้วนะครับจีนถือเป็น ถ้าจะพูดไปก็เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของสหรัฐนะครับ ได้เคยเตือนสหรัฐเหมือนกันเรื่องการที่จะ หลีกเลี่ยงวิกฤตหนี้ แล้วก็ แน่นอนวิกฤตหนี้ของ ของอเมริกันดอลลาร์เนี่ยมันก็ไปผูกโยงกับกรณีการลงทุนจีน หรือก็เงินที่จีนถือดอลลาร์ไว้อย่างที่ว่าเนี่ยครับ ก็ โดยสรุปแล้วเรื่องนี้ก็ ก็จบกันไปแต่ว่า เป็นการจบชั่วคราวนะครับเพราะว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า อนาคตซึ่งไม่นานอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าในต้นปีเนี่ยจะเป็นอย่างไร แน่นอนนะครับมกราก็เป็นช่วงของปีใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นในเดือนกุมภาก็ต้อง ต้องว่ากันไปต้องสู้กันไปนะครับซึ่ง ก็ทำให้ความเชื่อมั่นในเรื่องเศรษฐกิจของอเมริกันนี่แย่ลงนะครับ ทีนี้ เรื่องของเรื่องก็คือ ส่งผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้ หลายท่านก็คงจะมอง เรื่องของเศรษฐกิจภายในของอเมริกันก็อย่างที่เราเราก็ทราบกันดีอยู่นะครับเพราะว่า วันนี้การว่างงานก็ยังอยู่ในอัตราที่ ที่ยังสูงอยู่แล้วก็เศรษฐกิจ ของอเมริกันก็ยังไม่ได้ ไม่ได้มั่นคงมากมายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาก็เผชิญ ภาวะที่เขาเรียกหน้าผาการคลังหลายท่านคงจะได้ยินมาแล้วก็คือ fiscal cliff ก็มีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละครับ การใช้จ่ายเงินของรัฐบาลแล้วก็ สภาจะอนุมัติหรือไม่ ก็มีการทำสำรวจความคิดเห็น นะโดยสำนัก ที่มีชื่อเสียงของอเมริกันคือแกลโพนะครับ บอกว่าชาวอเมริกันร้อยละแปดสิบ เขาเชื่อว่ารัฐบาลก็คือรัฐบาลของพรรคเดโมแครต กับฝ่ายค้านรีพับลิกันเนี่ยแก้ปัญหาเศรษฐกิจในทางที่ไม่ถูก แล้วก็คือพูดง่ายโจมตีทั้งสองพรรคละพรรคประชาชน และอเมริกันร้อยละสี่สิบเชื่อว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะแย่ลงไปอีก นะครับ ความขัดแย้งทางด้านการเมืองทำให้ชาวอเมริกันร้อยละ หกสิบ ร้อยละหกสิบนะครับอันนี้ของแกลโพต้องการให้นักการเมืองที่ดำรงตำแหน่งในสภาพ้นไปจากตำแหน่งทั้งหมด อันนี้ก็คงคงจะไม่พอใจมากเลยเพราะแล้วก็ถ้าพ้นจากตำแหน่งทั้งหมด นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสของพรรคที่สามหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็พูดกันไปนะครับ จริงๆแล้ว การเลือกตั้ง ของชาวอเมริกันจะอยู่ในปีหน้าวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งหมด ก็คืออเมริกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ใน อยู่ในวาระก็สองปี สี่ร้อยสามสิบห้า คน ส่วนวุฒิสภา จำนวนร้อยคนก็จะออกไปหนึ่งในสามเพราะวุฒิสภาของอเมริกันนั้นจะอยู่ในตำแหน่ง ก็หกปี ระบบของอเมริกันไม่มีอะไรนะครับเนื่องจากว่า ไม่ต้องการให้รัฐบาลนั้นขาดคนในช่วงการเลือกตั้งแน่นอน สี่ร้อยสามสิบห้า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องออกไป ฉะนั้นการที่วุฒิหนึ่งในสาม ออกจากตำแหน่งนั้นก็เป็น กระบวนการที่เพื่อให้มีการทำงานต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการบริหารที่ ที่ อเมริกันก็ ก็ถือว่าเป็นเป็นหลักการที่ถูกต้อง นี่ลองลองมาดูนะครับว่า จากสภาวะตรงนี้เนี่ยอเมริกาสูญเสียอะไรไปบ้างนะครับซึ่งจริงๆ ก็ เราก็จะเห็นว่าเรื่องภายในเนี่ยความเชื่อมั่นของรัฐบาลที่ ในภาคประชาชนก็ย่ำแย่ลงไปความรู้สึกว่ารัฐบาลอเมริกันเล่นการเมืองมากเกินไป อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คนอเมริกันมีความรู้สึกว่า ไม่ไม่เป็นธรรมกับเขา แต่ว่าถ้ามองออกมาข้างนอกเนี่ย หลายท่านคงจะจำได้ถึงเรื่องของ การที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาไม่ได้ ไม่ได้ เดินทางเข้ามาร่วมประชุมเอเชียแปซิฟิกนะครับที่ ที่อินโดนีเซีย นะครับที่เกาะบาหลีนี่แหละ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Time Magazine ก็ลง วิเคราะห์ว่า อเมริกาก็สูญเสียความเป็นผู้นำ ลงไป นะฮะก็มีการสำรวจ จากองค์กรต่างๆนะฮะเป็นองค์กรระหว่างประเทศเนี่ย ก็มองว่าบทบาทของอเมริกันใน ในภูมิภาค ในเอเชียนะครับในตะวันตกเฉียงใต้นี่ก็ลดลงลดบทบาทลง และความน่าเชื่อถือของอเมริกันก็น่าจะลดลง แล้วก็ ช่วงที่บารักไม่สามารถจะมาประชุมได้เนี่ย ก็ปรากฏว่า มี สภาการค้าก็มีการ ตกลงที่จะต้องประชุมก็เขาก็ประชุมกันไม่ได้นะฮะอเมริกันก็สูญเสีย ในเรื่องของสิ่งที่เห็นเห็นเนี่ย นอกเหนือจากในประเทศก็มีเรื่องของต่างประเทศอย่างที่ผมเรียนท่านฟังเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูกันไปนะครับ ผลประเมินการวิพากษ์วิจารณ์ก็ออกมาให้เห็นเป็นระลอกระลอก อนาคตจะเป็นอย่างไรเราคงต้องดูกันไป ขณะนี้การเมืองของอเมริกันก็ ร้อนๆหนาวๆนะครับ มีบทความบางชิ้นถึงกับ โจมตี ฝ่ายที่เขาเรียกว่า Tea Party หรือ สุดโต่งของ Republican คือกลุ่ม Tea Party หลายท่านจะสงสัยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่ บารักโอบามา จริงๆก็คงคลุกคลุ่นอยู่ในกลุ่มของ Republican แล้วก็มักจะเป็นกลุ่มของรัฐที่อยู่ทางใต้อย่างเท็กซัส อลาบามาหรือว่า อย่าง อาร์เคนซอ หรือว่านิวเจอร์ซีย์หรือไอ้ขอขออภัยนะครับอย่างเช่น เซาท์แคโรไลนา นอร์ทแคโรไลนาอะไรพวกนี้ ปรากฏการณ์ตรงนี้ก็คือ เป็นกลุ่มประเภทที่ไม่พอใจที่เห็น ถึงกับเคยกล่าวไว้ ว่าบารักนี่ไม่ได้เกิดในอเมริกา แล้วก็ไม่มีไม่มี สูติบัตร ท้ายสุดประธานาธิบดีบารักก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับก็มีการ ล้อเลียนกันบ้างล้อเล่นกันบ้างแต่ว่าจริงๆภายใต้การล้อเลียนล้อเล่นน่ะ ก็มีสิ่งที่ไม่ค่อยพอใจ ในฐานะที่เป็นประธานาธิบดีผิวสีที่เข้ามาบริหารประเทศนะครับ ถึงกับมีการล้อเลียนกันว่าถ้าสมมุติว่า ในสมัยหน้าฮิลลารีคลินตัน ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีก็อาจจะถูกมองว่า มาจาก รัสเซียหรือเปล่าอะไรนี่เป็นการล้อเล่นกันนะครับ แต่ว่าการกระแนะกระแหนแบบนี้เนี่ย มันแสดงให้เห็นถึง ระบบการเมืองของอเมริกันก็ไม่ได้มีเหตุผล อย่างที่เราเข้าใจอย่างที่เราก็ได้เรียนรู้กันมานะครับ ก็ดูกันไปนะครับนี่ก็เป็นการเมืองภายในของอเมริกันซึ่งส่งผลกระทบ ต่อ การเมืองภายนอก เช่นกัน ถ้าฟังครับอีกเรื่องเป็น เรื่องที่เราจะไปดูอดีตนายกรัฐมนตรีของอิตาลีซึ่งขณะนี้ดูท่านก็โดนหลายด้านทีเดียว ท่านบารุสคูนีนะครับซึ่ง ศาลในกรุงมิลานของประเทศอิตาลีก็ตัดสิน ให้อดีตนายกรัฐมนตรีบารุสคูนีเนี่ย งดเล่นการเมืองสองปี คือพูดง่ายเป็นเป็นการ ลงโทษที่ไม่ให้เข้าไป ไปยุ่งเกี่ยวการเมืองสองปี การตัดสินของศาลก็เราก็ได้ยินนะครับว่าบารุสคูนีนายกรัฐมนตรีของ อิตาลีนั้นโดนหลายเรื่องด้วยกัน รวมทั้ง กรณีส่วนตัวของท่านที่ไปเกี่ยวข้องกับเด็กอายุสิบเจ็ดอย่างเงี้ยซึ่งก็ยังฟังคำพิพากษากันอยู่ว่าจะจะยังไง เรื่องของการเลี่ยงภาษี ต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งตอนนี้ ทาง สภาก็ดูเหมือนว่า กำลังจริงๆก็ตั้งกรรมการแล้วก็สอบสวน เรื่องของบารุสคูนีภายในสภาอยู่ แต่ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธโดยตลอดนะครับ ตอนนี้บารุสคูนีก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ จริงๆเมื่อศาลตัดสิน สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ไปฟังคำตัดสิน ก็ให้ทนายแล้วก็ตามข่าวบอกว่า จะมีการอุทธรณ์ ในคดีต่อไปนะครับ ก็โดยหลักการแล้ว ในวุฒิสภาก็จะมีการตั้งกรรมการ ขึ้นมาเพื่อ ตรวจสอบ ในเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วก็อาจจะมีการลงโทษทางการเมืองของสภาด้วย ปรากฏว่าศาลสูงก็ปฏิเสธ การอุทธรณ์ ไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม ฉะนั้น ตอนนี้ท่านก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ถ้าเราดูภาพรวมก็จะเห็นได้ว่า อิตาลีอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจขาลง ถดถอยเป็นอย่างยิ่งนะครับ การว่างงานก็สูง ธุรกิจปิดกิจการนับพันแห่งทีเดียวแล้วก็ รัฐบาลตอนนี้ต้องการความเชื่อมั่นมากแล้วก็ความมั่นคงหรือเสถียรภาพของรัฐบาลจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ข่าวของแบรุสคูนีก็ เป็นข่าวที่ คนอิตาลีก็มีความอิจฉาละอาใจนะครับกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้น อนาคตข้างหน้าของผู้นำ อิตาลีท่านนี้จะเป็นอย่างไร อันนี้เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ท่านฟังครับใน ใกล้ๆบ้านเรา กัมพูชาขณะนี้ ดูเหมือนว่า หลังการเลือกตั้งกัมพูชาก็ไม่ไม่ชัดเจนนะครับในแง่ที่ว่าฝ่ายค้าน เขาก็ไม่ขอร่วมสังฆกรรมด้วย แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ในสมรังสีผู้นำพรรคกู้ชาติกัมพูชา หรือ ซี เอ็น อาร์ พี นะครับ ก็ เป็นพรรคฝ่ายค้านได้เข้ามา ได้ได้ไปหารือกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ สมรังสีบินไปที่วอชิงตัน คุยกับวิลเลียมส์เบิร์นนะครับซึ่งเป็น รัฐมนตรีช่วย ที่กรุงวอชิงตัน สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีการชี้แจงปัญหาการโกงการเลือกตั้งในกลุ่มกัมพูชา คือสมรังสีตั้งแต่หลังการเลือกตั้งแล้ว เขาบอกว่าคะแนนเสียงเขาต้องนับใหม่ก็เมื่อมีการนับไป คะแนนก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่สมรังสียังไม่พอใจเพราะถือว่า ตามข่าวนะครับคะแนนเขาสองล้านเนี่ยหายไป ตรงนี้คงต้องต้องว่ากัน สมรังสีจึงคว่ำบาตรการเข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเป็นการประท้วงการเลือกตั้ง ที่หลายเดือนแล้วครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ที่พรรคของเขาแพ้พรรคประชาชนกัมพูชา ของสมเด็จฮุนเซน จากสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะดูอย่างไรนะครับเพราะสหรัฐเองก็วางตัวลำบาก เพราะว่า ในภูมิภาคแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ กัมพูชา ก็เป็น ประเทศซึ่ง อเมริกาก็มุ่งหวังที่จะให้มีการพัฒนา ความเข้มแข็งหรือว่าประชาธิปไตยเพราะคงจำกันได้การเลือกตั้งกัมพูชา ในสองครั้งที่ผ่านมา หลังจากมีการเลือกตั้งในครั้งแรกนะสหประชาชาติก็ให้การสนับสนุน มีหลายประเทศก็ลงขันให้กัมพูชา นะครับแล้วก็ ขณะนี้ทั้งจีน ก็มีบทบาทอยู่ในภูมิภาคแบบนี้ในเรื่องของการพัฒนาอเมริกาเอง ในแปซิฟิกก็ ก็ ต้องดูบทบาทของจีนด้วยเนี่ยนะครับทั้งเรื่องกัมพูชาก็เป็นประเด็น ที่คงไม่ง่ายนัก โฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐก็แถลงบอกว่า ผู้สังเกตการเลือกตั้งอิสระได้สังเกตเห็นความผิดปกติ ใช้คำอย่างนี้ก็คือผิดปกติอย่างร้ายแรง ในการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วก็ แกเกี่ยวว่าสหรัฐเชื่อว่าการพิจารณาทบทวนกระบวนการเลือกตั้ง ที่ทำอย่างโปร่งใสและน่าเชื่อถือ ก็จะช่วยให้สถานการณ์คลี่คลาย พูดง่ายอเมริกันก็เห็นได้ว่าการเลือกตั้งของกัมพูชาไม่โปร่งใส ก็มีการเรียกร้องนะครับอันนี้ในระดับ ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศ ให้พรรคการเมืองทั้งสอง พรรคของกัมพูชาเนี่ย หาทางออกความขัดแย้ง คือขอให้มีการเจรจาอย่างสันติ นะครับจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรเราก็ต้องดูกันไปนะครับ กัมพูชามี มีคนสาวที่หันมาสนับสนุนคุณสมรังสี เป็นเป็นจำนวนมากทีเดียว ในก่อนหน้านี้คงจำได้นะครับท่านฟังคงจำได้ในช่วง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยสมรังสีก็เคยเดินทางไป นะฮะก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยเดินทางไปที่วอชิงตันเหมือนกัน แต่ว่าข่าวก็เป็นข่าวเล็กๆนะครับไม่ปรากฏอะไรที่ ชัดเจนซึ่งขณะนี้ ทางพรรคฝ่ายค้าน กัมพูชาก็ไปเสร็จไม่ยอมรับการเลือกตั้งชัดเจนแล้ว ใน สภาผู้แทนราษฎร มีที่นั่งทั้งหมดก็หนึ่งร้อยยี่สิบสามที่นั่งนะครับ พรรคของสมเด็จฮุนเซนก็ได้หกสิบแปดที่นั่ง พรรคกู้ชาติ ของนายสมรังสี เป็นพรรคฝ่ายค้านได้ไปห้าสิบห้าที่นั่งนะครับ อันนี้เราก็เห็นการเมืองกัมพูชาค่อนข้างจะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับถึงแม้วันนี้เนี่ย การ เลือกตั้งในกัมพูชาจะไม่ ยังไม่เป็นที่ยอมรับ ในทางฝ่ายค้านของเขา แน่นอนนะครับการเมืองของกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนก็มุ่งหวังว่าจะอยู่นาน นั่นคือ ท่านเคยลั่นวาจาไว้อยู่ยี่สิบปีและแถม วางแนวทางลูกชาย นะฮะฮุนมาเน็ตฮุนมานีเนี่ยในการที่ไปเรียนที่เวสต์พอยต์แล้วก็เป็นนาย ระดับนายทหาร สำคัญของกัมพูชาด้วย ก็เป็นการ สร้างอาณาจักรหรือเปล่านะครับอันนี้ของของสมรังสีก็คงดูกันไปนะครับ ท่านฟังครับในช่วงเช้า เวลาของเราหมดพอดีนะครับผมชัยชนะอิงคะวัตขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก